สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะพามาดูวิธี การใช้งานมารีวิวนะครับ ตัวเจ้าไขควงวัดไฟ นะครับอันนี้ สะดวกสบายนะครับรุ่นนี้อันนี้จะใช้ถ่าน1ก้อนนะครับ ถ่าน 3A 1ก้อนอันนี้ ชื่อรุ่นนะครับ Habotest HT89 นะครับ อันนี้สามารถวัดโวลต์แล้วก็วัด ความ ต่อเนื่องนะครับวัดค่าความต่อเนื่องว่าสายไฟขาดหรือไม่ขาดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาอันนี้เปิดเครื่องนะครับ เปิดเครื่องขึ้นมาหน้าจอจะติดอย่างนี้นะครับสีเขียว อย่างนี้เรา ก็เอา เจ้าตัวนี้นะครับ แหย่ลงไปนะครับอันนี้มีไฟนะครับปลั๊กไฟ ฝั่งไหนที่มีไฟนะครับ มันจะเปลี่ยนสีเห็นไหมครับมันจะขึ้นคำว่า high เป็น high volt นะครับ เห็นไหมครับ ฝั่งนี้เป็น neutral ตรงนี้จะไม่ขึ้นนะครับ neutral ไม่มีไฟนะครับ อย่างนี้นะครับ ฝั่งไหนมีไฟมันจะร้องนะครับ นี้เราแตะ อย่างนี้นะครับมีไฟมาเห็นไหมครับ มีไฟมาก็จะร้อง แต่อาจจะเป็นฉนวนนะครับมันเลยไม่ขึ้น ไม่รู้ว่าเส้นไหนนะครับคือสายไฟเนี่ยมันมารวมกันแต่ว่าถ้า แหย่ตรงปลั๊กตรงๆมันจะขึ้นคำว่า high เลยครับสัมผัสโดยตรง ทีนี้ส่วนหน้าจอ จะมีคำว่าโวลต์นะครับสามารถวัดโวลต์ได้นะครับวัดแรงดันได้เรากด1ครั้งนะครับเรากดแช่ไว้อย่างเงี้ยหน้าจอจะเปลี่ยน นะครับกดแล้วมันจะขึ้นว่าโวลต์นะครับกระแสสลับลองแหย่เข้าไป นะครับเห็นไหมครับจะโชว์โวลต์นะครับ กลับหัว เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูด้านนี้นะครับ เดี๋ยวเรากดคำว่า วัดโวลต์นะครับ เห็นไหมครับ ไฟจะขึ้น ไฟ240นะครับ ถ้าฝั่งนี้ล่ะครับ เส้นหนึ่ง ไม่มีไฟนะครับ0โวลต์ อันนี้วัดแรงดันนะครับส่วนอีกปุ่มหนึ่งนะครับ จะเอาไว้วัดเวลา สาย ขาดตรงไหนนะครับความต่อเนื่องให้ดูยกตัวอย่างนะครับ เรากดตรงนี้นะครับกดแช่นะครับเนี่ยมันจะขึ้นคำว่า PC กดแช่ตรงนี้ เดี๋ยวนะครับ มัน ผมขอตั้งกล้องใหม่นะครับ นี่นะครับเรากดปุ่ม connect นะครับมันจะขึ้นคำว่า PC เห็นไหมครับเราแตะ ที่ปลายสายไฟนะครับแล้วก็เอามือจับอีกด้านหนึ่งเห็นไหมครับมันจะขึ้น มัน จะเป็นการทดสอบว่าสาย นี่ครับ เห็นไหมครับ สายขาดในหรือไม่ขาดในนะครับ เราสามารถเช็คได้นะครับนี่ ก็ถือว่าสะดวกนะครับ เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งเป็นรุ่นใหม่ๆออกมา เพื่อนๆหามาใช้กันนะครับสำหรับ มีติดบ้านไว้นะครับ คนที่ไม่เป็นเกี่ยวกับระบบไฟ อยากวัดแรงดันไฟหรือว่าเช็คสายไหนมีไฟมาไม่มีไฟมานะครับ ง่ายๆนะครับ วัดไฟ AC ได้ตั้งแต่ 12 ถึง 300 โวลต์นะครับเห็นไหมครับ ก็สะดวกนะครับ ลองหามาใช้ดู อันนี้ปิดเครื่อง ครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวหนึ่งก็100กว่าบาทนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ